เหมือนกับว่าทุกอย่างก็บีบคั้นไปหมดเพราะตัวตั้งเอาของเรานั่นแหละ
就是因为你有认真的话，所有事情
นั้นต้องสลายตัวตั้งเอาตั้งอยู่
压你，你要瓦解你有什么认真，有什么设定的，因为你有设定要要瓦解，你出来的，
เอาการอยู่เอา ยึดการอยู่ ทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเองเราต้อง
所有都是不要
นุสติขึ้นมา
都要提念起来清洗，
ล้างเรื่อยๆขึ้นมาสลายเรื่อยๆลูกนี่
会不会去提念？就是提念瓦解它，结束它的
ทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเองนุสติขึ้นมาสลายอุปทานเรื่อยๆตัวตั้งเอามันบีบบังคับตัวเอง
那个东西，就是安就是停止要提念你有认真有计划的，有
มันไม่ใช่เวลาบีบบังคับตัวเองหรอก
设定
ตัวตั้งเอามันกดดันตัวเอง
那些要压人欲望的，就是设定
เราต้อง
认真的，
มันคาดหวังอะไรบ้างมันตั้งเอาอะไรบ้างแล้วสิ่งนั้นแหละมันกดดันตัวเอง
你有希望什么，你要认真什么，就是这样子。
ถ้ามันไม่ใช่การเอาแล้วมันจะไม่มีอะไรกดดันอะไรเลย
如果你不是为了要什么的，什么事情不是什么，
จากนั้นก็ต้องนุสติล้างในนุสติเรื่อยๆเข้าทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเอง
就是你要提念提念，提念结束，
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนุสติขึ้นมาล้าง
就是不
ในกันในนุสติเองเรื่อยๆหน่อย
就是提念出来，就是这个提念，一直提念出来
แล้วก็พร้อมมันไปด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่าง
就同步一起进行，所有一切同步一起。
ดีๆ เราไม่อาจจะไปโทษนั่นโทษนี่ได้หรอกนะ
你不用再说你的年纪还是什么的，就是你认真，
ตัวตั้งเอาในตัวเองของตัวเองของทุก
你有设定自己的设计的出来的，因为
ตัวเองนะมันกดดันตัวเอง เราก็ต้อง ดำริล้างดำริดีๆลูกทุกอย่างก็คือสละตัวสละเองทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่างคือทิ้งตัวทิ้งเองทุกอย่างก็คือไม่เอาตัวไม่เอาเอง
这样子你要提念所有都是不要，
ทุกอย่างก็คือสละตัวสละเองทุกอย่างก็คือไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเอง
所有都是放下放下自己或者不是跟
เราต้องสลายอุปทานสลายสมุทัย
这样所有要瓦解你的希望需求，
ความยึดติดมันคือเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดมันเรียกว่าสมุทัยต้องสลายตัวนี้
因为你执着就是所有的苦因出来，
มันเป็นต้นขั้วของปัญหาทั้งหมดและเป็นจุดศูนย์รวมของปัญหาทั้งหมด
就是
ไอ้ความหลงยึดติดเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์รวมของปัญหาทั้งหมดไง
源泉的苦因，苦因就是总共的
ตั้งแต่เริ่มยึดในตัวมันเองจนถึงลามไปสู่การยึดในสรรพสิ่ง
问题，因为你执着了，就拉
ยึดในรูปแบบต่างๆแขนง
就不断在执着
ปีกย่อยออกไป
所以
เรียกว่าสมุทัยมันเป็นแตกแขนงไปเรื่อยๆ
越来越开，越来越开，就是开始你有自己的执着，
เห็น ดังนั้นเราก็ต้อง ย้อนกลับมาสรุปล้างตัวสรุปเองเรื่อยๆนุสติล้างตัวนุสติเองทุกอย่างก็คือไม่เอาตัวไม่เอาเอง
你有是出来要清醒，所有都是不要不要，就是退出来，退出来，
ทุกอย่างคือสละตัวสละเองสละตัวสละเองไม่ใช่สละอะไรด้วยนะ
所有都是要放下不是放下
สละตัวสละเองมันก็จะสลายอุปทานในตัวมันเองนั่นแหละ
放下放下就是它会瓦解，自发瓦解你自己的希望
ทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเองมันก็จะสลายอุปทานในตัวมันเองนั่นแหละ
所有都是不要不对方，就是放对方瓦解你们的欲望，
ไม่ใช่ไม่เอาอะไรด้วย ไม่ใช่ไม่ยึดอะไรไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
不是不执着，不是
นั่นแหละมันมีสลายถูกต้นขั้ว
这样子才瓦解到那个有什么问题开始，那个是
ถูกต้นเหตุจริงๆ
言念也可以
แล้วนุสติขึ้นมาล้างตัวนุสติเองเรื่อยๆอย่างนี้
心念心念清洗
นุสติแบบนี้มันเป็นนุสติที่ล้างในนุสติเอง
几句就是几句清洗几句自身，
เราก็ต้องนุสติขึ้นมา
就是用几句提醒几句，这个就是清洗。
ล้างเรื่อยๆมันเป็น ประโยชน์ที่ล้างกันในประโยคเอง
因为是言语清洗言语，
ระลึกล้างตัวระลึกเอง
就是行
แล้วทำไมต้องระลึกล้างตัวระลึกเองก็มันจะได้เป็น
清洗行为什么要
สิ่งที่ล้างระบบของทิฏฐิทั้งหลายทั้งปวงไปด้วย
行念清洗行念？因为要清洗所有的意见，清洗
มันมีผลต่อสังสารวัฏไง
有
เพราะสังสารวัฏนี่มันระลึกแบบไม่ล้างตัวระลึกเองมันนุสติแบบไม่ล้างตัวนุสติเอง
到那个因为轮回世界它没有行念，
นุสติแบบเกิดแบบก่อเกิด
它有情绪，它有那个
มันนึกแบบก่อเกิดอย่างเดียวขาเดียวเลย
做
เกิดไม่ล้างตัวเกิดเอง
它有报生嘛，还没有清洗到
แล้วมันเยอะมากสังสารวัฏเนี่ยไอ้นุสติที่มันไม่ล้างตัวนุสติเองมันเป็นนุสติชนิดก่อเกิดนุสติชนิดวนเวียนไปข้างหน้าเรื่อยๆมันเยอะ เราก็ต้องใช้นุสติที่มันล้างตัวนุสติเองขึ้นมาเพื่อล้างไอ้พวกนุสติทั้งที่เป็นสังสารวัฏทั้งหลายพวกนั้นไปเรื่อยๆ
因为轮回世界它有情绪，
แล้วต่อไปนุสติทั้งหลายมันจะไม่เป็นสังสารวัฏเสียเองในนุสติมันจะเป็นนุสติที่ล้างตัวนุสตินุสติที่จบตัวนุสติจริงๆอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยไม่ใช่ไปไม่เอาอะไร
它是不要
ถ้าไม่เอาตัวไม่เอาเองมันก็จบตัวไม่เอา
这个
ตัวไม่เอาจบตัวไม่เอา
就
แล้วต่อไปก็ไม่มีอะไรกดดันแล้ว
后来没有什么压力。
สติทั้งหลายที่พากันเจริญมันเป็นสติชนิดก่อเกิด เป็นสติชนิดเป็นภพเป็นภูมิเป็นภพเป็นชาติมันไม่ใช่สติที่ตัดตัวสติเอง มันเป็นสติแบบเอาสติ มันเป็นสติแบบเป็นภพเป็นภูมิที่มันเจริญกันอยู่นะ
所有的
นั้นต่อให้มันเจริญกันแทบตายมันก็ไม่ได้หลุดพ้นอะไรในตัวมันเองหรอกเพราะมันเจริญเอา
因为它是
สติว่าอนัตตาแล้วมันไปเจริญเอาสติ
觉知觉是
มันก็เหมือนกับเอาไปเอาอนัตตาแล้วไอ้ตัวเอาของมึงเนี่ยมันคือตัวอะไร
你想要，你要是什么？
ตัณหาล้วนๆเลยอุปทานล้วนๆเลยตัวเอา
都是欲望心，都是
ตัดตัวตัดเองสิ
自己
ไม่ตัวไม่เองไม่ไม่เอาไม่เองอย่างนี้
不要过的这个
มันไม่ใช่เป็นการเจริญเอา
不是发展到什么？
นั้นโดยภาพรวมแล้วไอ้ตัวเจริญทั้งหลายของทุกคนมันเป็นตัวสังสารวัฏเอง
是自己
มันเจริญให้มากเข้ามันเจริญเอาเท่านั้นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ที่พูดกันนักหนาไอ้ภาวนาภาวนาให้มากเข้ามันตัวเอาเท่านั้นน่ะ มันเป็นสังสารวัฏในตัวภาวนาเอง มึงภาวนากันแทบตายมึงก็วนเวียนเป็นสังสารวัฏอยู่นั่นแหละ มึงไม่ย้อนกลับมาสละตัวสละเองไม่ไหม้ตัวไหม้เองไม่ทิ้งตัวทิ้งเอง เรียบร้อยไม่วางตัววางเองมัวแต่หลงไปเจริญอยู่นั่น หลงภาวนาอยู่นั่นหลงบริกรรมอย่างนั้นกรรมเอากรรมภาวนาภาวนา
念经念
เจริญเอาตัวเจริญ
因为念经也是发展，
มึงต้องมาฟังกันใหม่
你要再
มึงต้องมาฟังใหม่เลยฟังแบบมึงมันหนามาเรื่อยแล้วก็หนาไปหน้าเรื่อยมึงต้องมาฟังกันใหม่
现在会
ฟังในสิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองแล้วมึงจะหมดอะไรก็หมดมึงเองนั่นแหละ
自
หมดมึงเองนั่นแหละ
发
ไม่ใช่มึงหมดจากอะไรนะหมดมึงเองนั่นแหละ
为什么他是最后会发现是自己的瓦解自己的
หมดตัวมึงเป็นผู้บำเพ็ญนั่นแหละหมดตัวมึงเป็นผู้ภาวนาแหละหมดตัวมึงเป็นผู้เจริญนั่นแหละ
完全没有
ไม่ใช่หมดจากอะไรด้วยหมดตัวหมดเองนะ
完全什么都不见，就是自己瓦解瓦解的自身。
มึงต้องมาฟังกันใหม่
要
ให้ฟังแบบพวกมึงอ่ะมันก็หนากันมาเรื่อยแล้วก็หนาไปหน้าเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุด
是要
พรหมโลกก็ยาวนานไปเรื่อยเทวโลกก็ยาวนานไปเรื่อย ภูมิภพทั้งหลายก็ยาวนานไปเรื่อยฟังแบบมึง
越来越久，越来越
ภาวนาแบบพวกมึงบริกรรมแบบพวกมึง
念经念经念经，
มันกรรมไปเรื่อยแหละ
念经，都是这样去越发越
ทำให้มากเข้าให้มากเข้ามันบ่นบอกถึงอะไรก็มึงจะเอาเลย
念自己的
มึงไม่หมดตัวหมดเองมึงไปทำอะไรมากเข้า
是有这个地方，因为你就是造作
<laughs>
出来。
มึงไม่ละตัวละเองอ่ะมึงไม่สละตัวสละเองบอกให้สั้นก็ไม่หมดสั้นสั้นก็ไม่เหลือสั้นแล้วนั่นไปเจริญอะไรให้มากเข้า อะไรไปทำให้มากเข้ามันอะไร มันตัวเอาทั้งนั้นน่ะตัวจะเอาทั้งนั้น อย่างนี้สังสารวัฏมันก็ยาวนานไปเรื่อยเพราะตัวภาวนาตัวบริกรรม ต้องมาฟังใหม่ ฟังในสิ่งที่มันจบการฟังฟังในสิ่งที่มัน ไม่ใช่การเอาแม้ในการฟัง มึงจะมาเอาอะไรสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาของมึง เอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา อุตส่าห์ตรัสรู้ให้หมดแล้วอะไรก็อนัตตาไม่ใช่สิ่งยึดติดไม่ใช่สิ่งยึดติด แล้วมันไม่เจริญเอา หรือว่าหูไม่ดีฟังพ่อไม่รู้เรื่อง หูไม่ดีหรือไงฟังพ่อไม่ตรัสรู้ตามฟังพ่อไม่ ตรัสรู้ตาม ฟังแล้วก็เอาไปตีความเป็นเรื่องเป็นราวของตัวเองนั่นเหรอ มันไม่ใช่นะ ไอ้ปัญญาเอาปัญญา อะไร อุปทานทั้งนั้นโมหะทั้งนั้น โลภะทั้งนั้น ยิ่งพยายามจะทำให้มากเข้าโลภะในธรรม ภูมิภพมันก็ยาวนานมากขึ้น โอเค ต้องฟังใหม่ ฟังในสิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองฟังในสิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองมันไม่ใช่ภาวนาเอา มันไม่ใช่ปฏิบัติเอาสิ่งที่ให้ตรัสรู้ตามเนี่ยมันไม่ใช่รู้ตาม ตัดตาม สิ่งที่ให้ตรัสรู้ตามเนี่ยมันไม่ใช่ให้รู้ตามให้ตัดตาม
ความแปลกนะคะปัญญาของท่านเนี่ยมันหลั่งไหล สามารถเทศได้ตลอดเวลาแต่สำหรับนักปฏิบัติแล้วหลวงพ่อไม่ใช่จะมีการคำพูดสักเท่าไหร่มันถึงเรื่องการปฏิบัติให้ทำเอา
มันอั้น มันปิดกั้นมันอั้นอุปทานมันอั้น
ไม่ว่าท่านจะมีเหตุอะไรมาท่านสามารถล้างได้ตลอดแล้วมีประโยคที่มันตัดในตัวเองตลอดเวลา มันแตกฉานแบบ ที่สุดเลยนะคะ
ทุกอย่างก็มาจากไม่เอาตัวไม่เอาเองมาจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองแหละองค์พุทธมหาบารมีทั้งหมดเนี่ย ก็มาจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทั้งนั้นมาจากไม่เอาตัวไม่เอาเองทั้งนั้น มันบอกว่ามันหูไม่ดียังไงฟังไม่ตรัสรู้ มาทำเอาที่จนมากมายอย่างนั้นอย่างนี้มรรคผลนิพพานก็มาหลงทำเอาแต่งกันเอาเองสร้างกันเอาเองทำกันเอาเอง หูไม่ดียังไงฟังพ่อไม่รู้เรื่องฟังพ่อไม่ตรัสรู้ เราต้องเปิดพร้อมมันทุกอย่างไอ้ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่แค่ตรงนี้ต้องเปิดด้วยทุกอย่างคือไม่เอาตัวไม่เอาเองมันจะได้ไม่เอาทั้งนอกในพร้อมกัน ต้องดำริขึ้นบ่อยๆให้เป็นมหากรุณา เดี๋ยวคำพูดคำจาจะได้รวดเร็วฉับพลันขึ้น มีหน้าโล่ง เวลาแปลเวลามันจะได้ฉับพลันขึ้น ต้องมีเนื้อหาตรงนี้รองรับ เพราะว่าเราแปลเราก็แปลในสิ่งที่ไม่ใช่การเอาเหมือนกัน จะได้เป็นเนื้อหาเดียวกัน แล้วเวลาแปลก็อย่าไปถนอม อย่าไปกักตัวเองต้องฉะฉาน พลังมันจะได้ออก ถ้าพลังมันออกมันจะได้ผู้ฟังจะได้ สมุจเฉทไปด้วยกัน ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยใช้เรื่อยๆเลย แล้วก็หมายถึงทุกอย่างด้วยทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยทุกอย่าง ต้องสรุปให้ได้ทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างเป็นมหากรุณาถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาสรุปเอาสรุปจ้องจะสรุปอยู่ข้างในมันก็ยังไม่ผ่าน เพราะมันต้องผ่านทั้งตัวนอกตัวในไง ไอ้ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยมันทั้งหมดทั้งนอกในมันพร้อมกันหมดทิ้งตัวทิ้งเอง ดังนั้นเวลาสรุปก็ไม่ใช่มุ่งเข้ามา สรุปข้างใน ไม่ใช่แค่ความคิดสรุปแต่หมายถึง ทุกอย่าง เนี่ยแล้วมันจะเปิดเต็มที่ แล้วว่าทุกอย่างนี่มันเป็น ศาสนาของมหากรุณา เป็นพระหาของมหากรุณาทุกอย่าง แล้วเวลาไม่เอาตัวไม่เอาเองให้เต็มที่หน่อยให้เต็มที่เรื่อยๆเหมือนกับมันไม่เอาตัวไม่เอาเองจริงๆอ่ะ
不要那个不要的本身，要彻底，要那种彻底性，那才是真正的不要，就是要不断的意念起，
เต็มที่เรื่อยๆ พอนุสติล้างไปเรื่อยๆมันก็จะเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะทุกอย่างมันคือการโปรดอยู่แล้ว
意念那个清洗那个意念，所有一切就是
ทุกคนต้องดำเนินมหากรุณา
要来行动的，来去运用的度化，
เพราะการอยู่กับสังสารวัฏถึงไม่ปิดกั้นตัวเองแต่สังสารวัฏมันก็ปิดกั้นช่วยอยู่แล้ว
因为就在这个轮回的世间，
<laughs> โดนล้อมกรอบอยู่แล้ว
哪怕我们没有关起来，但是整个轮回世间都
ตัวเองไม่ปิดตัวเองก็จริงอ่ะแต่ถ้าอยู่ท่ามกลางสังสารวัฏแล้วไม่ล้างออกไปสังสารวัฏก็ปิดตัวเองอยู่
把我们关起来，然后你们要不断的打开他的那门，意念起来。
ดังนั้นในไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยอย่าแค่ไม่เอาตัวไม่เอาเองแต่ให้หมายถึงทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเอง
那个不要那个不要的本身，
ไอ้ไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยอย่าแค่ไม่เอาตัวไม่เอาเองแต่ให้หมายถึงทุกอย่างก็คือไม่เอาตัวไม่เอาเอง
就不要光只是那个不要那个不要要指的是所有一切，所有一切不要那个不要的本身，
ให้หมายถึงทุกอย่างไปด้วย เปิดนอกไปด้วยล้างนอกไปด้วย
清洗内外同时的，不要光只是清洗内。
ไม่ใช่แค่ล้างในล้างนอกไปด้วย ถ้าไม่เอาตัวไม่เอาเองมันก็ล้างในอ่ะ
如果那个光只是不要那个不要的本身，
อย่าอยู่แค่ล้างในต้องล้างนอกไปด้วยต้องหมายถึงทุกอย่างไปด้วยไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันทุกอย่างไปด้วยกัน
那个就是只是清洗内，但是没有清洗外，所以要同时要跟所有一切、所有一切共同一起，
ล้างนอกล้างในพร้อมกันไป มันมีผลอยู่แล้ว
它
นุสติขึ้นมาก็มีผล
会有那个
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลในตัวมันเอง
效果，特别是在那个本身的。
แต่ถ้ามันเต็มที่มันก็จะมีผลข้างนอกก็พลอยตามนั้นไปด้วย
如果彻底的话，就会利益到外面的事情。
มหากรุณาก็ง่ายขึ้น